นี่พี่ไม้พาไป Rockport
พาไป Rockport
เย้
ได้
เออเออ
ครั้ง แรกค่ะ
search search ดูเปล่า Rockport Rockport คืออะไร
<laughs> วันนี้วันนี้เราจะไป Rockport กันนะคะ ไปทำอะไรเหรอพี่โอ
ไปกิน lobster ครับ เดี๋ยววันนี้พาไปกิน
ไปกิน lobster
lobster จะได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวเราดู
เอออยู่ไทยกินไหม อยู่ไทยไม่ได้กินนะคะ lobster แพง
ลุ้นนะลุ้นว่าจะได้กินไหมวันนี้
เออเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโควิดแบบนี้เขาจะเปิดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองโทรไปดูดิว่ามันเปิดไหม
น้องกาแฟค่ะ หลับเหรอ
กาแฟหลับยัง
สวัสดีค่ะ ถึง Rockport แล้วค่ะ <laughs> เราตั้งใจมากิน เอ่อ lobster นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่ไม้อ่ะ โทร โทรเช็คอ่ะ มันไม่เปิดอ่ะ เสียใจ แต่ว่าเราจะกินอะไรกันแทนพี่โอ
เออน่าจะกินอะไร เราจะออกไปตกนั่งเรือไปตก
ทำไมคนไทยเขาถึงชอบมาที่นี่อ่ะ
เอ่อ ส่วนใหญ่มากิน lobster กันครับ กิน lobster ติดอ่ะ
เขากินในเมืองไม่ได้เหรอ
ที่นี่กินแล้วได้บรรยากาศ
<laughs>
ยืนฉี่เอานะ
อ๋อ
ห้องน้ำปิดครับ
ห้องน้ำก็ปิดอ่ะ ตรงนู้นเป็นร้านไอติมอะค่ะ ปุ้มเคยซื้อไอติมแล้วมานั่งกิน มันเป็นเหมือนบ้านเลยอะแต่คือจริงๆเขาน่าจะทำบ้านเนี่ยเป็นร้านไอติมด้วยเหมือนกัน ก็คือซื้อจากข้างในแล้วก็มากินตรงระเบียง แล้วก็ นั่งชมวิวอะไรแบบเนี้ย นี
ร้านนี้ร้านนี้ที่กินประจำ
่ นี่ร้าน lobster ในตำนาน
หลอยมัว
ลอยบัว มันปิดโอ้
ซึ่งข้างหลังอาจจะเป็นที่นั่งกิน
นี่คือร้านนี้นะครับ
อ๋อ
ไปดูสิ
มันปิด
มันปิด นี่นะครับ คือร้าน lobster ในตำนาน
กันขึ้นก็ได้
เนี่ยปกติเขาคนที่เขามาเนี่ยเขามาร้านนี้กันค่ะ แต่ว่าวันนี้มันปิด
<laughs>
เสียเที่ยวไหม
เสียเที่ยวไงเนี่ย ดูเด็กผู้น้อยผู้หิวโหย
เสียใจมาก
ผอมเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ไหม
ฮะ
มันไม่ได้ล็อกเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยตายห่าเขาเปิด เปิดปะ
เขาเปิดว่าไหนลองเปิดดูดิ
เออ
บ้าไม่เอาไม่เปิด
กุ้งก็นอนอยู่ในตู้ข้างในนะคะ
กุ้งก็นอน นี่นะครับ เปิดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดในโพสต์
อดกินน่ะ
หลอยมั่วครับ หลอยมั่ว
ตอนแรกจะมากินกุ้ง พี่โอบอกว่ากุ้งไม่ขายกินหอยก็ได้ ตอนนี้หอยก็กินไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีค่ะปิดหมดละ
<laughs>
เออไอติมก็ไม่มีค่ะ
มีนะครับ อืม
ไปเดี๋ยวเราจะไปจุดที่เขาเรียกว่าอะไรพี่โอ
ชมวิวกัน
วิวทะเลครับ
เออ มันจะเป็นหินออกไปยาวๆ
สุดซอยฮะใช่
คนเขาชอบไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันค่ะ
อืม ไป กดก็ผิดแล้ว
Private property ค่ะ
จะเดินข้าม
จุดที่เคยไปถ่ายรูปก็เข้าไม่ได้แล้วค่ะ
จุดนั้นนะคือเราจะไปงาน
นี่ นู่นค่ะ มันจะมีโขดหิน อยู่ตรงนู้นยาวๆ แล้วก็คนก็ชอบไปเดินกันตรงนู้นนะคะ เดินไปตรงตรงจุดนู้นแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน อืม แต่เราจะไปตรงนู้นค่ะ ไป เสียใจไหม <laughs> ครั้งแรกของน้องกาแฟค่ะ แต่ว่าปิดหมดเลยอ่ะ
ถ่ายรูปตึกเอา
เออ กาแฟเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ากาแฟอยู่ต่อ เดี๋ยวมาอีกตอนไหนก็ได้ พี่จะกลับแล้ว พี่ก็
เสียใจ
มา ล่ำลาสถานที่โปรดซะหน่อยนะคะ ปกติเนี่ย อันนี้เป็นลานจอดรถ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีรถจอดเลยค่ะ มีแต่ป้ายขวางไว้ ยังไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นคะ เอ้ย ไม่รู้เขาทำอะไรกัน เนี่ย อันเนี้ย มันคือเรือที่เขาออกไป ปกติเขาออกไปตก
ใจจับ lobster อะไรเงี้ยครับ
lobster ใช่ปะ
พวก oyster แล้วก็อะไรอีกอะมีอะไรอีกนะปลาเนาะ
เออ อืม
ไม่แน่ใจว่าไอ้แซลมอนนี่คือ
ว้าแซลมอนก็ที่นี่ด้วยเหรอ
พี่เห็นเขาขายแซลมอนด้วยนะไอ้ลอยส์มัว
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าเขาเขาไปซื้อมาหรือว่าเขาจับเองก็ไม่รู้
อืม จริงๆ ตรงนู้นเนี่ย ตอนมา มันจะมีเรือจอดเยอะกว่านี้นะ เหมือนตอนเนี้ยเขาริม
ใช่ ไม่ตอนเนี้ยพี่ว่าเยอะเพราะว่าคนมันออกออกไม่ได้ไงเพราะคนมันไม่ได้ออกไปจับปลาป่ะ
เรือไป แล้วทำไมพวกไม่เห็นนะ
นู่นอยู่ตรงนู้นหลังหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาจอดเข้าท่าเต็มเลยเห็นปะหลังหลังบ้านมา
เขาท่าเลยนะ
เออเข้าท่าเลย ก็เหลือก็น่าจะเป็นจับจับ lobster มั้ง
อ่า
โล่งเลยอันนี้คือคือเรือประมงส่วนอันนั้นคือเรือเรือตากอากาศปะวะ
อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยคือเรือประมง
เออส่วนอันเนี้ยไอ้เรือเสาสูงๆน่าจะเป็นเรือแบบเที่ยวปะเรือยอชต์เออ
อืม
ไปตกปลาเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ยกว้างกว้างเลยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มีรูลงไปเนี้ยเลยพอดีเลย
ไม่ได้ คือพี่ไม้กับพี่โอจะให้ปุ้มนั่งฉี่ตรงนี้ค่ะ มันไม่ได้
เราให้กาแฟบังไง
เพราะว่า
นี่นี่นี่เนี่ยนั่งขี่ตรงนี้ก็ได้แล้วเพราะว่าหินเนี้ยบัง
พัก เขาบอกว่าปิดค่ะ แน่นอนก็ต้องปิดแล้วล่ะ อันเนี้ยเฮ้ยไป เอ่อ เดี๋ยวไปเซเลมแทนนะคะ เป็นเมืองเขาเรียกว่าเมืองอะไรพี่ไม้แม่มด
เมืองเมืองไม่หมดนะ หมดพ่อมด
ใช่ เพราะว่าที่นี่มันปิดนะคะ
เป็นเรื่อง
แล้วเราก็คิดว่าเซเลมก็ น่าจะปิดเหมือนกัน
อืม
แต่เราแค่แบบ
ไปดูบรรยากาศ
เออไปดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวปุ้มจะกลับแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นู่นเขา ปิดโหดไหมนะคะ อาจจะมีบางร้านเปิดด้วยก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเผื่อไปหาอะไรกิน
อืมน่าจะมี
เจอกันที่เซเลมเลยค่ะ
เอ้ย ไม่